สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาถ่ายปลาร้าทอดเนาะค่ะเนาะ ปลาร้าตอนใหญ่เด้อค่ะ ทอดใส่น้ำมัน กินกับผัก มีบักนาว มีแครอทใส่นำเนาะค่ะเนาะ ฝานกระเทียมใส่กินนำ มันจั่งค่อยกันคาวเนาะค่ะเนาะ มีผักแอ้มอย่างดี ผักงาม มีมะเขือ มีผักกาดขาวเนาะค่ะ กินมีแตงนำ ปลาร้าทอด กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียว ป้าเดือนมีข้าวสวย มื้อนี้บ่มีได้นึ่งข้าวเหนียว ก็เลยกินกับข้าวสวยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่ง ผู้ใดอยากเฮ็ดคือป้าเดือนก็เฮ็ดเด้อค่ะเด้อ ปลาร้าทอดอย่างดี กินแซ่บ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ถ่ายมาให้เบิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าเดือนแหน่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมาเบิ่งคลิปก็ได้ ขอบคุณหลายๆ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ